เหรอ
ลำวงเข้ามาเลยค่ะ ลำวงเข้ามาเลยนะคะ เชิญค่ะ เรามาสนุกกันนะคะ ลำล็อก3 รอบ3 เพลงเลยค่ะ เดี๋ยวรับเสียงโห่เลยนะคะ เชิญค่ะ อ้าวจ้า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  จ้า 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 รับเลยค่ะรับเลยค่ะรับเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่จะขาดคำกันจะแล้ว
สวยงามมากเลยค่ะ นะคะตามต่อไปเลยนะคะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งค่ะ
เอ้า
ถ่ายใหญ่เลยนะรู้ว่าเป็นแฟนตัวเอง
เอ้ยเจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอก เดียวก็ยาเข้าเดือน ความตกตกหนาว ฟ้าจะทำคนงาม ทั้งใจและปากตรงกันให้
เจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอก จะบอก คนจะตกน้องไม่มีตกหนาวเอ้ย จะตกน้องไม่หนาวตกดอกพี่เอ้ย
<laughs>
อีกหนึ่งเพลงค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เลือกของใบลานเก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนละพาเราคนข้างหลังไว้อ้าวได้แล้วได้แล้วใช่เหรอคะอ้าวได้แล้วมายืนหน้าเวทีเลยพี่สองคนยืนหน้าเวทีเลยมายืนหน้าเวทีเลยค่ะได้ค่ะเพราะว่าเรามีอ้าวยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ฟังเอาคนข้างหลังไว้อ้าว สองท่านเชิญด้านหน้าเลยค่ะ อ้าวสองท่านเชิญด้านหน้าเลย สองขนานเก้าเปลือกเลือกของใบละเก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนละพาเราคนข้างหลังไว้ อ้าว ฮะ สองท่านไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะสองท่าน งานข้าวเปลือกเลือกของไปละเก็บเบี้ยใส่ได้ถุงละพาน้อง ไว้ โอเค ได้แน่นอนเชิญค่ะเชิญด้านหน้านะ ฝ่ายผู้สาธิตหน่อย ผู้สาธิต เอาพี่สาว ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา เรา จะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเค อ้าวช่วยกันนะคะช่วยกัน ถูกไม้เสียบ เราจะถูกไม้เสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ้าวตบมือให้หน่อยค่ะ ขอบพระคุณนะคะเชิญเลยค่ะ
น้ำบ่อไหน ไป โยกมา กินน้ำบ่อหิน
อ้าวแม่ข้อมูลนี่ แม่ถามใหม่เริ่มใหม่
อย่าง ว้าว
งูตกใจเลย กินน้ำบ่อไหนคะ น้ำบ่อหิน อ้าวบินไปแล้วบินมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหนคะ เอาแม่งูเอ๋ย ตอบไปแล้วไม่ใช่หรอ อ้าว แม่เอาตอนนี้ไม่ถามแม่งูเลยนะคะ ตอนนี้ถามพ่องูบ้าง พ่องูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน อ๋อ เชิญค่ะ บินไปก็บินมานะคะ อ้าวกินหัวกินหางกินกันตลอดตัว
ไม่มีใครไปกินเลยอ่ะ ต่อแถวเลยค่ะต่อแถว ไหน กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว ได้แล้วได้แล้วโอเคได้กี่ตัวคะ ได้หนึ่งตัวโอเค ค่ะขอบคุณสำหรับกิจกรรมการเล่นแม่งูกับลีลีข้าวสารค่ะ ตอน